โค มันคือตำนานนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามแล้วก็รับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag นะครับ ผมเคยโดนคำถามนี้นะครับว่า ทำไมไม่ซื้อปืนโคนะครับ ก็คนถามก็ไม่ได้ไกลตัวหรอกครับ บางทีก็เป็นพ่อไม่เองนะถามนะครับ โคมันมีดีอะไรนะครับ ถึง ต้องทำให้คนที่จะซื้อปืนแบบหนึ่งเก้าหนึ่งสักกระบอกหนึ่งนะครับ จะต้องนำยี่ห้อโค มาประกอบความคิดตัวเองนะครับ ก็ลองมาฟังแง่มุมเล็กๆน้อยๆจากผมดูนะครับ แหมสวยจังเลยปืนกระบอกนี้นะครับ ใครเคยเจอผู้หญิงที่สวยนะฮะแล้วเราไม่กล้าจีบบ้างไหมครับ ก็คงจะประมาณเดียวกับปืนกระบอกนี้นะครับ มันสวยเงางามไปหมดทุกชิ้นส่วนเลยนะฮะ
นะครับหรือว่าจะเป็นแผ่นอัตโนมัตินะครับ
จนเรานั้นไม่กล้าที่จะไปถามราคาจากทางร้านนะฮะ
ตระกูล Sig Sauer Kimber โอนะครับโอหายากมากนะครับ
หรือเราไม่กล้าที่จะนำมันไปใช้งาน
ท่านใดกำลังหาโคอยู่นะครับก็
โดยตามแบบของปืนทั่วๆไปนะครับ
แวะมาร้านนี้นะฮะจะเห็นของแปลกเลยนะครับโคโกขับนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ Competition
ทำไมต้องเป็นโค้ล่ะครับ ก็น่าคิดนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นมานะครับ หลายยี่ห้อนะครับ ที่ผลิตปืนแบบหนึ่งเก้าหนึ่งแบบนี้นะครับบนโลกใบนี้นะครับ ก็ต่างกระโจนเข้ามาผลิตปืนแบบนี้นะครับ กันแทบจะทั่วทุกหัวระแหงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแขกขาวแขกดำนะฮะ เป็นจีนเป็น ฝรั่งนะฮะหรือว่าจะเป็นเพื่อนบ้านอย่างเช่นฟิลิปปินส์อย่างบ้านเรานะครับก็ ก็ผลิตกันขึ้นมาขายนะฮะส่งออกเพื่อนำเงินมาพัฒนาประเทศนะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องคุณภาพมาตรฐานนี่ก็ก็แล้วแต่ราคาเงินนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่ถูกถามกันบ่อยๆนะครับ ทำไมไม่เล่นโค้ล่ะ ทำไมไม่เอาโค้ล่ะ ก็เป็นปัญหาที่ น่าขบคิดเหมือนกันนะครับ ผมเองก็เคยโดนนะตามที่บอกนะครับ โค้มีอะไรดีนะครับ เอาละครับ ประการที่หนึ่งเลยนะครับ ผมเชื่อว่าปืนโค้นั้น มีเข้ามาก่อนใครในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนพวกโค้สี่เหลี่ยมโค้ government รุ่นแรกๆนะครับที่เข้ามาในบ้านเรานะครับเมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วนะครับ ถ้าสมัยนั้นนะครับใครมีปืนโค้เนี่ยโอ้โห ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ เชื่อว่าปืนโค้เนี่ยเข้ามาบ้านเราก่อนใครเพื่อนนะครับ ผมเคยถามพ่อนะครับที่เคยทำงานอยู่ในบ้านของนายทหารฝรั่งนะครับ เขาก็เคยเห็นนะครับว่า นายทหารฝรั่งใช้ปืนโค้นะครับ แต่ซีรีส์ไหนไม่รู้นะแกบอกว่าม้าคาบศรแกพูดอย่างนี้นะครับ และคำว่าม้าคาบศรของแกนั้นก็จดจำถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้สึกนะฮะ ทุกๆครั้งที่ผมหยิบปืนหนึ่งเก้าหนึ่งมานะฮะ มาให้แกดูนะฮะก็จะถามว่าโค้หรือเปล่าแกจะถามทันทีนะฮะใช่โค้ไหมนะฮะ บางทีก็ถามว่า ยู เอส หรือเปล่านะก็เป็นเรื่องที่ตามความเข้าใจของคนสมัยนั้นนะครับ ประการที่หนึ่งเชื่อว่าปืนโค้เข้ามาก่อนใครนะครับ ของที่มันเข้ามาก่อนนะครับก็คงจะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นแฟบอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้ไปซื้อแฟบให้สักซองหน่อยซิอะไรเงี้ยดันไปเอาบลิสมาก็โดนเอ็ดไปซิอีกนะฮะบอกต้องแฟบเท่านั้นนะฮะบางทีก็เป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นได้นะครับ ประการที่สองนะครับ เชื่อว่าความทนทานของโคนั้นเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะทนทานนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในภาวะศึกสงครามนะครับอย่างเช่นปืนของทหารนะครับ หรือใช้ในปืนพลเรือนนะครับ มันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะทนทานนะครับ ทนแค่ไหนนะก็คือทนถึงประมาณว่า บริษัทของเขาก็กล้าพูดขึ้นมาได้เลยนะครับว่าก็ฉันสร้างออกมาเพื่อไม่ให้มันพังอ่ะ ก็แค่นั้นแหละอะไรเงี้ย ก็เชื่อว่าทนทานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับจากการใช้งานนะครับมันก็ทนจริงๆนะฮะ เป็นปืนที่ไม่งอแงนะครับ กระสุนจะเก่าๆดังๆหน่อยนะฮะ ถ้ามาเจอกับปืนหนึ่งเก้าหนึ่งชั้นดีอย่างเช่นโคก็บอกเนี่ยนะครับ สับที่ไหนก็เพี้ยทีนั้นนะครับ มัน ค่อนข้างที่จะทนทานนะครับเชื่อว่าโค้เองนั้นก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของโลหะวิทยานะครับ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็เห็นปืนพวกปืน โค้รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นสี่เหลี่ยมนะฮะโอ้โหปืน หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะครับ โอ้เหล็กมันนี่สุดยอดเลยนะฮะ เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเคยเห็นนะครับปืนโค้รุ่นเก่าๆนะครับ เหล็กมันดีมากๆนะครับ เหล็กดีมากๆนะครับ แล้วก็ ผมเองก็เคยได้คุยกับช่างซ่อมปืนที่มาซ่อมปืนตามโรงพักนะครับ มาล้างปืนซ่อมปืนเล็กๆน้อยๆตามโรงพักนะครับ รับลมดำปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เคยถามนะครับว่า เนื้อเหล็กของโคเป็นยังไงบ้างนะครับ เขากำลังรมดำปืนโคพอดีเลยนะฮะ ช่างเองก็ยังบอกเลยว่า เปลืองหัวขัดนะฮะ นั่นก็บอกว่า ปืนโคนั้น คุณภาพของโลหะ ถือว่าเป็นผู้นำจริงๆนะครับ เอาละอย่าว่าแต่ช่างรมดำซ่อมปืนเลยนะฮะ คนที่ทำเครื่องหมายตอกทะเบียนนะฮะอาวุธปืนในสมัยเก่าๆนะครับผมเองก็เคยคุยนะฮะ บอกเหล็กโคเหนียวจริงนะฮะตอกนี่เปลืองหัวตอกมากเลยนะฮะ นั่นก็บ่งบอกได้ว่าเหล็กของโคนะครับ ผมเชื่อว่ามีความแกร่งเหนียว ไม่น้อยกว่ายี่ห้อใดๆบนโลกใบนี้นะครับ ผ่านไปแล้วสองข้อนะครับ ข้อที่สามนะครับ หากจะบอกว่า เนื้อแท้แห่งเกียรติยศนะครับ มีปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยี่ห้อใดบ้างนะครับที่จะมีศักดิ์ศรีเท่ากับปืนยี่ห้อโคนะครับ เอาละจะมีม้าหรือไม่มีม้าอย่างเงี้ยนะครับยิ่งไม่มีม้าเป็นรุ่นพิเศษอย่างเงี้ยนะครับ Gold Club Trophy เนี่ยนะฮะไบสเตเลตเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งมีความเป็นศักดิ์ศรีที่สูงส่งนะฮะ ในบรรดาปืนด้วยกันนะครับ ถ้าว่าเป็นนาฬิกาก็คือระดับโรเล็กนะฮะ นี่นะครับ เมื่อมี ศักดิ์ศรีที่สูงกว่านะครับมีความภาคภูมิใจที่สูงกว่านะครับ บรรดานักนิยมปืนทั่วไทยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจเหลือเกินละอย่างน้อยฉันก็มีปืนโค้แล้ววะนี่แหละ มันจะมีม้าหรือไม่มีม้านะฮะจะเป็นม้าเล็กม้าใหญ่นะฮะ จะเป็นโคโกขับ หรือว่าเป็นโค ยู เอส Army นะครับล้วนแล้วก็ให้ความภาคภูมิใจแก่ผู้ที่ครอบครองนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วสามข้อนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ปืนโค้นะครับเป็นปืนที่ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ นะฮะ อาจจะบอกว่า ยามที่ท่านเดือดร้อนนะครับขัดสนเงินทองนะครับ เอาละปืนโค้นี่แหละมันมีตำนานในตัวเองนะครับโค้มันเรียกราคาได้นะครับ ท่านซื้อมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับกาลเวลาจะเป็นเครื่อง ตอบแทนดอกเบี้ยให้ท่านเองนะครับ ถือว่าชัดเจนนะครับสำหรับในมุมนี้นะครับ และประการที่ห้าประการสุดท้ายนะครับ โค มันคือตำนานนะครับ เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจในโลกของอาวุธปืน ไม่ธรรมดาซะทีเดียวนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และผมก็เชื่อว่านะครับทั้งห้าข้อที่ผมได้พูด นำเสนอให้กับทุกท่านที่ได้รับฟังไปนะครับก็ มันต้องมีสักข้อหนึ่งละ ที่โดนใจ ของผู้ที่ครอบครองปืนโค้หรือผู้ที่กำลังจะซื้อปืนโค้สักกระบอกหนึ่งนะครับ ท่านชอบข้อไหนท่านก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกันนะครับหรือท่านคิดว่ามันมีข้ออื่นมีความ อื่นใดเหนือจากห้าข้อที่ผมนำเสนอไปก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็หวังว่าคงจะชอบ คลิปแล้วก็สาระเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกัน หรือมีปืนอะไรมารีวิวก็ อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับผม